ครับก็ ภาพรวม ภาพรวม ก็คงเหมือนกันทุกจังหวัดนะครับไม่ใช่เฉพาะจังหวัดตรังก็คือว่า สภาพเศรษฐกิจ ธุรกิจต่างๆก็เริ่มที่จะฟื้นตัว นะครับโดยมีความหวังว่าปีใหม่นี้อะไรก็จะดีขึ้น บังเอิญว่า โควิด -19 ระบาดรอบ2เนี่ยรอบใหม่เนี่ย ปีใหม่พอดี นะครับมัน ก็ทำให้ธุรกิจหลายธุรกิจก็ซบเซาลงไปนะครับเหมือนเดิมซึ่งตอนนี้ก็เริ่ม ส่งผลกระทบ ในวงกว้างแล้วนะครับอย่างเช่นที่จังหวัดตรังเนี่ย อันดับแรกก็เลยธุรกิจท่องเที่ยว ได้รับผลกระทบมาก นะครับตั้งแต่ การบอก งดบอกเลิกทัวร์ต่างๆที่จะลงมาที่ตรัง นะครับซึ่งส่งผลถึงโรงแรมถึงร้านอาหารถึงพนักงานอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็ รวมทั้ง อย่าง เพราะว่าเราดูจากสายการบินที่มาลงที่ตรังเนี่ย เมื่อก่อน 7 ถึง 8 เที่ยวบิน นะครับแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยเหลือ5เที่ยวบิน นะครับแล้วก็แต่ละเที่ยวก็มีผู้โดยสารประมาณ 30-40 คน สิ่งนี้ก็สะท้อนว่า คนเข้ามา จังหวัดตรังเนี่ยก็น้อยลง นะครับ ก็ส่งผลกระทบเรื่องของการท่องเที่ยวเรื่องของ ธุรกิจต่างๆร้านอาหาร นะครับ แล้วก็อย่างเช่นบางอาชีพนะครับที่รับการร้องเรียนมานะครับ นักร้องนักดนตรีนะครับนักร้องนักดนตรีในร้านอาหารเนี่ยก็ยังไม่ได้รับผลกระทบมากนักเพราะว่าร้านอาหารก็ยังเปิดได้ นะครับเพียงต้องมีมาตรการนะครับดนตรีก็ยังเล่นได้อยู่แต่ต้องมีมาตรการ แต่ว่า วงดนตรีนักดนตรีประเภทที่แสดงตามงานเทศกาลงานมหรสพต่างๆนะครับอันนี้ก็ต้องหยุดเลย นะครับก็ได้รับการร้องเรียนมาว่าได้รับผลกระทบตั้งแต่ นักร้องนักดนตรีนะครับ คาราวาน เวทีเครื่องเสียง เด็กเสิร์ฟอะไรต่างๆอันนี้ครับก็กระทบไปหมดซึ่งรวมครับ ทีนี้ ที่ฟังจาก ประชาชนเสนอแนะมาเนี่ยเขาก็เข้าใจก็เห็นใจรัฐบาลว่าการจะเยียวยาเหมือนรอบแรกก็คงต้องใช้งบประมาณมากนะครับ แต่ที่เขาเสนอมาก็ว่า รัฐบาลไม่จำเป็นต้องออกเงินเยียวยาตรงนี้ก็ได้ นะครับ เพราะว่ายังไงชาวบ้านเขาก็ไม่อดตายพูดง่ายๆไม่อดนะครับ ไม่อดตาย มีพอมีกินอยู่ แต่ว่าที่เดือดร้อนก็คือผ่อนบ้านผ่อนรถ ผ่อนสิ่งที่จำเป็นต่างๆ ตรงนี้ถ้ารัฐบาลมีแนวทางและมีมาตรการให้มีการพัก ชำระหนี้สัก3 เดือนก่อนที่วัคซีนจะมาเนี่ย นะครับ ก็ จะช่วย ประชาชนโดยทั่วไปที่ได้ผลกระทบเนี่ยได้มากมาย แต่เราก็ไม่ทราบว่าจะทำได้หรือไม่อย่างไร แต่อยากเสนอแนะให้รัฐบาลลองไปปรึกษาหรือ กับกระทรวงเกี่ยวข้องกับทีมงานเศรษฐกิจดูสามารถทำตรงนี้ได้ไหม นะครับ ถ้าสามารถทำตรงนี้ได้ ก็คิดว่าเราจะ ประหยัดเงิน ในการที่จะมาเยียวยาตรงนี้ได้เป็นจำนวนมาก นะครับ แล้วก็จะแก้ปัญหาได้ตรงจุดอย่างแท้จริง ครับ
ฝากรัฐบาล ฝากพี่ๆสื่อมวลชน ช่วยสะท้อน ปัญหาเหล่านี้ให้กับรัฐบาลได้ทราบหน่อย ฝากไปถึงท่านสส เขตหนึ่งนิพันธ์จังหวัดตรังด้วยนะครับ ช่วยผลักดันเรื่องนี้ด้วย ฝากไปถึงท่านอาจารย์ไข่มาริวน่าด้วยนะครับ นายกสมาคม นักดนตรีภาคใต้นะครับ ฝากถึงท่านให้ช่วยกันขับเคลื่อนเรื่องนี้ให้พวกเราสักหน่อยนะครับ ขอบคุณครับ
ครับปัญหาที่เราประสบมีอะไรบ้างครับ
ปัญหาตอนนี้เป็นปัญหาหนี้สิน นะครับหนี้สินที่มันเกิดขึ้นตอนนี้คือมันเยอะมากนะครับ ยกตัวอย่างของผมนะครับรถตู้ได้ผ่อนไปแค่2เดือนนะครับได้ผ่อนชำระไปแค่2เดือนตั้งแต่โควิดครั้งที่ผ่านมาก็ได้รับการ พักชำระหนี้มาแล้วก็ได้ผ่อนไปอีก2เดือนและตอนนี้ก็ต้อง มาติดปัญหาเรื่องเงินที่จะผ่อนอีกนะครับตอนนี้ไม่มีเงินที่จะผ่อนรถเลยครับในเดือนต่อไปครับ
อยากให้รัฐบาลเขาช่วยในเรื่องอะไรบ้าง
อยากให้รัฐบาลมาช่วย เกี่ยวกับเรื่อง พักชำระหนี้มากกว่าครับไม่ต้องจ่ายเงินให้กับพวกเราหรอกครับแค่ขอให้มาพักชำระหนี้ให้กับพวกเราคนที่เป็นหนี้สินอยู่ตรงนี้ครับที่เกิดขึ้นจากโควิด -19 ตอนนี้ครับ
เรื่องอื่นนะครับมี
เรื่องอื่นๆตอนนี้ไม่มีนะครับผมว่าผลกระทบจริงๆหลักๆก็คือเรื่องหนี้สินทั้งนั้นนะครับหลายๆคนที่มาคุยกับผมเพื่อนๆอาชีพเดียวกันก็มาคุยกันว่า เมื่อเราไม่มีงานทำนะครับเราไม่มีเงินที่จะไปชำระหนี้สินตรงนั้นนะครับ ก็อยากให้รัฐบาลเข้าไปคุยกับบริษัทไฟแนนซ์ห้างร้านธนาคาร ให้ช่วยพักหนี้ให้เราอีกสักครั้งหนึ่งนะครับหรือผ่อนผันอะไรให้เราอีกสักครั้งหนึ่ง ไม่จำเป็นต้องให้เงินครับ
อืม อืม ครับ ไม่ดีไม่ดีไม่ดี อืม อืม